กลางวิกฤตและเรื่องราวเลวร้ายต่างๆ เราอาจจะรู้สึกสิ้นหวัง หมดหวังผิดหวัง หมดกำลังใจ แต่ว่ายังมีคนบางคนค่ะ ที่ยังคงมีความหวังรอชีวิตที่ดีที่รออยู่ข้างหน้า และคนจำพวกหลังนี้ไม่ได้มีแค่คนคนเดียว แต่ยังมีเป็นหลายกลุ่ม ลอเรนเบอร์แลนด์นักทฤษฎีทาง affect และสังคม มองว่าเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ค่ะ และเรียกสิ่งนี้ว่า Cruel Optimism พฤติกรรมมองโลกในแง่ดีที่อาจทำร้ายเราในระยะยาว การมองโลกในแง่ดีในท่ามกลางวิกฤตอาจจะทำให้เราอยู่ได้วันต่อวัน แต่นานวันเข้าค่ะ บรรยากาศเชิงลบมันไม่หมดไป การมองโลกในแง่ดีไม่ช่วยอะไร และเราก็ติดอยู่กับคำสัญญาถึงชีวิตที่ดีที่รออยู่ข้างหน้าทำให้การมองโลกในแง่ดีเนี้ยย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ การหมดหวังกับอนาคต สังคม และสิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรายังรอชีวิตที่ดีที่รออยู่ข้างหน้า แต่วิธีการเอาตัวรอดคือการลืมตาและมองโลกให้ชัดเจนค่ะ
เพราะว่าการสลัดทิ้งโลกขมขื่นที่ล้าหลัง
จำเป็นต้องถอดแว่นสีกุหลาบออกไป เพื่อหาความจริงให้ชัดเจนเต็มตานั่นเองค่ะ